สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ วันนี้เรามีเพื่อนมาเล่นอีกแล้วกับพี่โบจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> โบโบนะคะ จากช่องเจอโบ kuanjeen ค่ะ พากินพาเที่ยวสอดแทรกภาษาจีน อาจจะหนักไปสำหรับบางคน แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนไปลองดูนะคะ <laughs> ก็เป็นมือหนึ่งในทางการลดความอ้วนนะคะ ขอให้เรียกเราว่าเจ้าหญิงแห่งการลดความอ้วนค่ะ
ถามว่าวันนี้มาทำอะไรก่อน
วันนี้ก็เลยมาทำขนมใช่ไหม
<laughs> วันนี้เราชวนพี่โบโบมาทำ gingerbread เราจะเอาตัวเนี้ยมาสร้างเป็นบ้านขนมปังอะไม่เคยทำมาก่อนเลย ไม่รู้จะรอดไหมด้วยนะ
จริงเหรอ แต่พี่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
ใช่
พี่บอกเลยนะ
<laughs> ก็ได้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างบ้านด้วยกันนะจ๊ะส่วนผสมที่ทำมีอะไรบ้างไปดูกันเลย แต่ว่าเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะเราจะมาทำเป็นตัวแป้งคุกกี้กันก่อนนะฮะส่วนผสมอย่างแรกของเราก็คือเนยสด
เนยสดค่ะ
เกลือใส่เลย
เทลงไปอย่างนี้เลย่ใช่ไหมคะ
ใช กระบวนใช่เลยจ้ะนี่เดี๋ยวเราจะทำการตีเนยให้มันอ่อนตัวลงก่อน
ก็ดูจากส่วนผสมของเนยนี้แล้วน่าจะเป็นอาหารชุดสุขภาพนะคะเหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะเหมาะกับพวกกินคลีนนะคะเนยเยอะขนาดนี้ต้องกินคลีนแน่ๆ
ตอนนี้เนยมันดูอ่อนตัวลงแล้วสังเกตยังไงก็คือเนยมันจะติดตรงอ่างภาชนะอะไรเงี้ยต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เป็น brown sugar ด้วยจ้ะ
Brown sugar กับน้ำตาลทรายแดงนี่เหมือนกันไหม
brown sugar น้ำตาลทรายแดงอันเดียวกัน อันนี้มันคือ dark brown sugar คือจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้แหละ
อ๋อ
เมื่อกี้หวายไปเดินห้างมาแล้วก็เลยเจอ แล้วเหมือนแบบในสูตรพวกต่างประเทศเขาจะใช้ตัวนี้กัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
รสมันจะแบบมันหอมมากเลยเมื่อกี้แอบชิม
ชอบอ่ะ
มันจะออกแบบหวานกลมๆแล้วแอบจะติดขมนิดนึงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่มันรู้สึกแบบหอมแบบ
อืมหอมอ่ะ
ใช่ไหมเออมันหอมมาก
ก็ว่ามันคนละสีด้วยเมื่อกี้นึกว่าเป็นเค้กกล้วยหอม
ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ คือต้องบอกก่อนว่าปกติสูตรต่างประเทศอะเขาจะใช้น้ำตาลชนิดหนึ่งอะมันเป็นกากน้ำตาลชื่อว่ามูลาดแต่เนี่ย
เป็นญาติกับโมซาร์ทหรือเปล่า
เอาเพลงมาค่ะ <laughs> มันจะเหมือนช่วยเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติให้กับตัวขนมแหละ
<laughs>
มันค่อนข้างหาซื้อยากมันอาจจะมีเฉพาะที่หรือว่าต้องไปหานิดนึงอ่ะนี่ไม่เจอก็เลยลองค้นสูตรดูมีคนเขาใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวบ้านเราอ่ะเราก็เลยน้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคน ตอนนี้เราตีเนยกับน้ำตาลทั้งหมดอ่ะให้เข้ากันในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่เป็นไข่ไก่หนึ่งฟอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะคนให้เขาพอเข้ากันสนุกไหม
สนุก ใส่ไข่เข้าไปแล้วหน้าตาน่ากินกว่าเดิมอีก
โอเคได้แล้วปิดเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะร่อนเป็นส่วนผสมของแห้งเนาะก็จะมีเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ
โอเคปิดเลย ทำไมมันต้องร่อนนะคะ
เพื่อให้แบบว่าส่วนผสมมันเข้ากันมันจะมีหลายอย่างมากเลย
ร่อนโชว์ร่อนอย่างเงี้ยเหรอ
โชลอน
อ่าร่อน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 
ผงโกโก้1ช้อนโต๊ะ cinnamon
ซินนามอ
ใส่ไปเลยพ
นี่
โบโบชอบ cinnamon มากเมื่อกี้แบบเปิดโหลไว้อะแล้วก็แบบเอามาดม
ใช่ใช่เอามาดม
เอา spice ใส่ไปเลย เป็นเครื่องเทศรวมหลายๆอย่างขิงผงผงฟูจากนั้นนี่ก็ร่อนเลยจ้ะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะอันนี้เป็นสูตรแบบจากรสมือแม่ของแดจังกึมหรือเปล่าเคย
มีขนมปังขิง
เกาหลีมีขนมปังขิงเหรอ แนะนำนะคะว่าควรร่อน 2-3 ครั้งให้เข้ากันก็จะดูแบบมีความเข้ากันมากขึ้น การร่อนแป้งเนี่ยทำให้ส่วนผสมมันเข้ากัน แล้วก็ส่วนผสมมีความเบาขึ้น ทีนี้เดี๋ยวพี่โบค่อยๆแบบว่าตักใส่มาให้ไหวทีละช้อนลงมาเนอะเราก็จะตีไปเรื่อยๆพร้อมใส่
แน่
มาเรื่อยๆเลย
แม่ต้องภูมิใจอ่ะมาดูนะเทปนี้นะมาต้องภูมิใจจากคนที่เคยตอกไข่แล้วเอามาลูบหน้าเนี่ยตอนนี้มายืนทำ gingerbread
เอามาลูบหน้าทำไม
พี่อยากกินไข่ดาวตอนเด็กอ่ะพี่ก็เห็นผู้ใหญ่เขาทำพี่ก็ตอกใช่ไหมพอตอกเสร็จนะมันก็เปื้อนมือพี่ก็ไม่รู้ทำไงพี่ก็เลยเอามาทาหน้า
หน้าตึงเลยใช่ไหม
ใช่นี่ก็เลยหน้าเด็กจนถึงทุกวันนี้เลย
เคล็ดลับหน้าเด็ก
จะบอกว่าจริงๆแล้วอายุ50แล้วนะคะเนี่ย
จริงเหรอ
พูดเล่น เดี๋ยวเชื่อด้วยเหรอ คุณมีเวลาเหลืออีก5นาทีเท่านั้นนะครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ
โอเคตอนนี้เข้ากันดีแล้วแต่เราคนเช็คเขาอีกรอบหนึ่งให้แป้งเนยอะไรเงี้ยมันเข้ากันดีโอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาคุกกี้ของเราวางเลยแล้วก็คลุมเลยจ้า
อยากเล่ามากเลยจะบอกว่าที่เคยเรียนทำอาหารนะคือตอนนั้นเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แคนาดาแล้วโค้ชเขาเป็นครูสอนทำอาหารที่โรงเรียนแล้วอยากผัดมาม่าโชว์เขาผัดผัดผัดเสร็จก็แบบมันก็ไม่เห็นสุกอะ
ได้เปิดไฟเหรอ
เปิดนะ
เปิดดีคือลวกเส้นก่อนไปผัดแล้วใช่ไหม
อ๋อ
พี่รูดคุณพี่รูดคุณพี่รูด
ไม่ได้ลวกเส้นก่อนนะว่า
ไม่ได้ลวก ก็มันผัดแล้วอะ
มันต้องลวกเส้นก่อน
อ้าวเหรอผัดมาม่าที่ต้องลวกเส้นเหรอ
ได้แช่น้ำปะ
ไม่
อ้าวลงไปเป็นก้อนเหรอ
ต้องสักอย่างอ่ะ
อ่า
แล้วเขากินยังไง
เอาลงไปทั้งกรอบๆอย่างนั้นนะ
เขากินยังไง
ไม่รู้ว่าเขาก็คงคิดว่าอาหารไทยเป็นแบบนั้นมั้ง
อันนี้คือกี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
ได้คำตอบตอนนี้ว่าไม่ได้ลวกเส้นก่อน
ใช่ เอ้าเหรอ
มันต้องลวกหรือไม่ก็แช่น้ำอ่ะแล้วค่อยไปผัด
อ่ะทุกคนฟังไว้นะคะจะผัดมาม่านะมันต้องลวกเส้นก่อนหรือแช่น้ำก่อนค่อยผัดนะคะไม่ใช่เอาไปผัดเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้เนี่ยเราทำการรับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพักแป้งเขาเอาไว้ในตู้เย็นเนอะประมาณ 30 นาทีถึง 45 นาที หรือว่าจนกว่าแป้งมันจะแข็งเซ็ตตัวได้แล้วเรามาทำการขึ้นรูปเป็นบ้านกันนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยแป้งของเราก็พักเอาไว้ได้ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะ มันจะดู
อุ้ย
แข็งโป๊กทีนี้เดี๋ยวเราจะแผ่เขาออกให้มีความหนาของแป้งประมาณครึ่งเซนกดลงไปเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
ไม่ต้องเจ็บนะลูกไม่เจ็บนะลูก
ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการหั่นเป็นส่วนของบ้านกัน ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณ 4 ชิ้น แล้วก็จะมีอีก 2 ชิ้นที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน แต่เราจะเล็มข้างบนเขาให้เป็นลักษณะของรูปหลังคา แต่เรามาทำในส่วนของส่วนที่เป็นต้นคริสต์มาสกัน เราจะใช้เป็นดาวซ้อนๆกันเนี่ย โอเค ก็ได้ออกมาอย่างนี้แล้วเนอะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยนำเข้าเตาอบเลย อบที่อุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างพัดลม อบเป็นเวลาประมาณ 15-20 นาที ตอนนี้คุกกี้เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของเราย่อยซิ่งกันเลยนะจ๊ะ ส่วนผสมอย่างแรกคือไข่ขาวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะคนให้เยื่อใยเขาขาดออกจากกันเนอะระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นน้ำเลมอนลงไปสักเล็กน้อย ตามด้วยกลิ่นวานิลาสักหน่อย เพื่อในการดับกลิ่นคาวไข่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลย คนเลยจ้า น้ำตาลไอซิ่งอ่ะควรจะร่อนก่อนเนอะ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดี
ว่าเราไม่ได้ร่อนใช่ไหมถ้าเราร่อนร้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 อน
ใช่ เดี๋ยวเราคนให้เขาแบบเข้ากันก็โอเคแล้วแหละลักษณะเนื้อมันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ
โอ้
มันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยใช้ในการยึดติดอาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลไอซิ่งเข้าไปมากกว่านี้อีกนิดนึงเขาจะได้ออกแนวแบบหนืดกว่านี้หน่อยเราต่อแล้วมันจะไม่ไหลแบบ
อ๋อจะได้ไม่ล้มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาใส่ถุงบีบก่อนเนอะโอเคมาเดี๋ยวทีนี้เรามาทำการประกอบเลย เพื่อนสามารถแบบจะตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยเนอะวาดเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็ได้ ประตูโค้งๆแล้วกันเหมือนกระท่อม อันนี้น่าจะเป็นหลังบ้าน
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่มาเดี๋ยวเรามาทำข้างบ้าน
สวย เราต้องสลักชื่อไหม
ได้
ดีไหมดูเหมือนคนเป็นแฟนกันเลยเนาะ ชื่อเราแล้วกันเนาะใช่ค่ะเรามาสร้างบ้านด้วยกัน นี่มีคำถามอ่ะ
อะไรเหรอ
ที่หนูชื่อ VIPS Station ว่าหนูชื่อวิภาวดีเหรอ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าชอบกินวิปครีม
มันก็สื่อประมาณนั้นแหละใช่
เฮ้ยทำไมมีดอกไม้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะยอมไม่ได้
เป็นคนดอก
<laughs> อย่าไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
แบบต้องไปขวายขวาเอามาใช่ปะ
ใช่ใจฝัน
โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรารอให้เขาแห้งสักพักหนึ่งเนอะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการประกอบบ้านกันเลยนะจ๊ะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเป็นปืนยิงกาวพี่โบบีบไปเลยจ้ะตอนนี้กำลังทำการก่อสร้างบ้านอยู่นะคะทุกคน
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังลงเสาเอกนะคะ
โอ้ย
ไหวไหมเนี่ยปรากฏเราได้เอากาวมา
มันเป็นบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาลงข้างๆกันอีกหน่อยดีกว่าเอาข้างในด้วยนะเพื่อนๆลองไปทำตามยังไงถ่ายรูปส่งแท็กมาอวดกันด้วยนะอยากรู้ว่าบ้านของเพื่อนๆจะเป็นยังไงจะสไลด์ป่าวะพี่โบน่ารักกูนะทุกคนได้ไหมได้อยู่เหรอไม่มันไม่เลื่อนมันไม่เลื่อนจริงมันไม่เลื่อนมันไม่เลื่อนมันไม่เลื่อนทีนี้ก็ตกแต่งได้ตามจินตนาการเพื่อนๆแล้วจะเอาโอริโอมาทำเป็นหลังคาบ้านแหละตึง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 
มันไม่เลื่อนหรอ ตึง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 
อันนี้มือตึงแล้ว จับหลังคาอยู่นี่ได้อยู่
เก่งเก่ง
เราเคยเห็นเขาแบบแต่งตรงช่วงหลังคาใช่ไหมเหมือนเขาจะบีบแล้วเขาจะเอามาจิ้มฟันอะเขี่ยให้เหมือนเป็นหิมะมันหยดหยดลงมา
อ๋อให้มันแบบไหลๆลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ดูตั้งใจทำ
ก็ปีหน้าก็ได้
ปีหน้าแล้วปีนี้อะ
ปีนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ต้นคริสต์มาสของเรานะจ๊ะปิ๊ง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 
วิน่ารักมากอ่ะ
น่ารักมากเมื่อกี้เราไป build snowman มาทำจากมาร์ชเมลโล่เสียบไม้จิ้มฟันวางน้องไว้โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วกับ gingerbread นะจ๊ะวันนี้ก็ create ออกมา
บ้านที่เราช่วยกันสร้างขึ้นมา
ใช่มีลายเซ็นของพี่โบโบแล้วก็ของหวายนะจ๊ะหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุข happy กันในคริสต์มาสนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่โบโบด้วยจ้า
ค่ะขอบคุณน้องหวายด้วยค่ะ
กิงกาเบลกิงกาเบลกิงแก้วกดไก่แก้ว
ก็จะ อันนี้โรงเรียนไหนที่สอนเป็นภาษาจีน
เดี๋ยวดิร้องไงอะ
ติงติงตังติงติงตัง
ติงติงตางเหรอติงติงตางติงติงตาง
ติงติงตังติงติงตังติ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 งตังเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้หรอกท่อนสุดท้ายพี่จำไม่ได้
แค่นี้เหรอ สำหรับที่นี้ยังไงก็ขอบคุณพี่โบโบมากเลยค่ะก็อย่าลืมไปสอดส่องช่องพี่โบโบด้วยนะจะให้พาพี่โบโบมาทำอะไรอีกไงก็คอมเมนต์มาบอกที่ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะชอบฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องเราทั้งคู่ด้วยสำหรับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เย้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  สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สุขสันต์วันปีใหม่นะทุกคน เย้